ยูนักเลงด้วยครับผมทักทายนะครับ น้ำแตงทักทายคุณโต้งนะครับผม เอ้ยดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับผม อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพา มาที่สวนอีกเช่นเคยครับผมมาดู บัวตองชัยมงคลนะครับ แล้วก็ น้ำแตง โอ้น้ำแตงเล่นโซ่นะครับ ดูครับดูครับ ใช้โซ่ มัดตัวเองนะครับ ดูครับดูครับ ใช้โซ่มัดตัวเองแล้วน้ำแตง มัดขามัดแข้งตัวเองแล้วนะครับ ดูครับน้ำแตงครับเฮ้ย ยูนักเลงด้วยครับผมทักทายนะครับ น้ำแตงทักทายคุณโต้งนะครับผม เอ้ยดูครับทักทายครับ อุ้ยทักทายครับดูดูครับดู ดูน้ำแตง เราต้องหาที่หลบนะครับ หาต้นไม้หลบนะครับ เพราะว่าเขาได้เวลากลับบ้านเขาจะ มีปฏิกิริยาแบบนี้เลยนะครับ เขาได้เวลากลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็รอควานนะครับ มาเอาเข้าบ้านนะครับ อี น้ำแตงนะครับ ช้าง ที่อำเภอแม่แตงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่ก็หัวหน้าเอามาดูแลนะครับ เอามาดูแลอยู่ในความดูแลของหัวหน้านะครับ เอาแล้วครับเล่นโซ่อีกแล้วนะครับ ได้เวลาเล่นโซ่อีกแล้วเฮ้ย ดูครับ มัดขามัดแข้งตัวเองครับ นี่นะครับดู หนุ่มสาวเขานะครับผมแฟนเขา หยอกล้อกันเขาทักทายกันนะครับ นี่นะครับ น้ำแตงก็เล่นสู้นะครับ ดูครับทำเป็นเงาครับผมทำเป็นเงา ยืนพิงต้นไม้ครับผม ทำเป็นเงา พอเราเดินหนีนะครับ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปใหม่นะครับ ให้เดินเข้าไปใหม่ครับผม เดินเข้าไปใหม่ครับ นี่ น้ำแตงก็ หล่อไม่เบานะครับ เฮ้ยดูนะครับทำท่าทักทายกับใส่เราเลยนะครับ นะครับกอดกันใหญ่เลยนะครับผม เริ่มจะรักกันมากๆแล้วนะครับตอนนี้ เชือกใดเชือกหนึ่งหายนะครับ ก็จะร้องหาเลยครับ ดูต้นไม้ที่หักนะครับตรงที่บัวตองอยู่นะครับ เมื่อวานนะครับเราเอาบัวตองไปเขียนลาย ควานเอาชัยมงคลมาปลูกที่บัวตองครับ ชัยมงคลโกรธมากเลยนะครับ ที่เอาบัวตองออกไป หักต้นไม้ทิ้งเลยนะครับผมต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับตรงที่ บัวตองยืนนะครับที่เป็นตอไม้นะครับ พี่ชัยมงคลหักทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าเราเอาบัวตองออกไปนะครับ ปกติเราจะเอาออกไปพร้อมกันนะครับ เราจะเอาออกไปพร้อมกัน แล้วทีนี้เราเอาบัวตองไปก่อนนะครับชัยมงคล หวงนะครับหวงแล้วก็โกรธด้วยครับที่เอาบัวตองหนีไปนะครับ โวยวายนะครับหักต้นไม้ทิ้งเลยนะครับ หาอะไรมาโยนใส่เรานะครับ นะครับก็จะหาไม้หาอะไรมาโยนใส่เรานะครับ ไม่มีไม้ครับไม่มีไม้ บัวตองเรียกร้องความสนใจแล้วนะครับ บัวตองส่งเสียงเรียกพ่อแล้วนะครับ ได้ยินเสียงบัวตองเมื่อกี้นะครับ เห็นพ่อมาสนใจเชือกอื่นแล้ว ส่งเสียงร้องเลยครับส่งเสียงร้องเรียกพ่อเลยนะครับ บัวตองก็ยังอยู่กับหนุ่มนะครับ ผมยังอยู่กับหนุ่ม ยังอยู่ในช่วงผสมพันธุ์นะครับ ช่วงเย็นก็เอากลับไปนอนบ้านนะครับ ตอนกลางวันก็มาอยู่ร่มไม้ด้วยกันนะครับ พี่ชัยมงคล มงคลสวัสดีครับลูกสวัสดีครับหน่อยเร็วรอก่อนเร็ว สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ มงคลครับ มงคลสวัสดีครับ ไม่มีของกิน มงคลครับ สวัสดีครับเร็วลูกสวัสดีครับน้อย ไม่สวัสดีนะครับผมเพราะว่าไม่มีของกินนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านทุกคนนะครับ มาชม ช้างอยู่ที่บริเวณตรงนี้ครับผมมีทั้งหมด5เชือกนะครับ ช้างที่โนนม่วงนะครับ ตอนนี้ก็รอควานนะครับ จะพาเข้าบ้านนะครับ รอเวลาควานเข้ามา เอาไปดื่มน้ำไป ไลฟ์สดผลไม้ที่บ้านนะครับ เพื่อ จะหาทุนสร้างบ้านนะครับ โอ้ชัยมงคลขึ้น ที่เนินดินแล้วนะครับ สูงมากๆเลยครับผมขึ้นโชว์ความสง่างามนะครับ ขึ้นโชว์ความสง่างามนะครับ จะโชว์พลังนะครับผมชัยมงคลจะโชว์พลังนะครับ เฮ้ยว่าไงหนุ่มล้อ ว่าไงหนุ่มน้ำแตง เห็นเราอยู่ใกล้ไม่ได้เลยนะครับมาแล้วนะครับ ทางนี้มีแต่ช้างพายครับผม ช้างพายหล่อๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับที่เข้ามาเอ้ย น้ำแตงทำอะไรเนี่ย นี่ โยนไม้ใส่เราด้วยนะครับ เฮ้ยเอ้าเฮ้ย ก็อย่างว่าครับผมเราไม่ใช่ควานนะครับเขาก็จะทำท่าทีปฏิกิริยาที่ ไม่พอใจนะครับผมท่าทีไม่พอใจ ทำท่าทีที่ ชูนะครับดูเขาจะชูนะครับ จะชูว่าเขาก็พอตัวเขานะครับ ตอนนี้ก็รอนะครับผมได้เวลาเข้าบ้านแล้วครับเดี๋ยวรอควานนะครับ เราต้องเอาเข้าบ้านพร้อมกันนะครับผม ขอบคุณท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ มาเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ